สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าโอ้ลมลมจ้ะ ลมดีดี เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เห็ดมันสิเฒ่าทิ้งแล้วมั้งนี่ มันก็บ่ได้มาเบิ่งมันเนาะ เห็นแต่กะตาเห็ดบ่เห็น เอ้าเบิ่งแหน่ โอ้ยฮอยคือจั่งคนมาถอนไว้นี่ เอ้ย โอ้ยเบิ่งแหน่ พี่น้องมันสิขึ้นราแต่ว่าแข็งแข็ง เดี๋ยวต้องเบิ่งขามันลมดีดีเด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งหวานพอได้อยู่พี่น้องหลายเติบอยู่ดอกนะลูกส้มอีกโอ้ยเบิ่งขา อืม ขาแน่นๆจ้ะนี่ มันก็สิโดนแมงแทะไปแหน่ก็ช่างมันเถอะเนาะ โอ้ขอโทษเด้อพี่น้องลมแรงแรง ลมแรงอีหลียอมรับ สองดอกนี่จ้ะจัดไปวันนี้ หาต่อ แล้วเบิ่งดอกนี่พี่น้อง ตั้งอยู่ง่าไม้ง่าไม้ อ่ะเห็นบ่ อืม อือฮึ แต่ว่าสภาพคือสิโอ้ขาแน่นอยู่เดะล่ะ โอ้โฮ อุ๊ย พี่น้องเบิ่งแหน่ ขายังแน่นเลยเดี๋ยวต้อง เบิ่งดอกนี่โอ้ยมันหยังคือเป็นจั่งซี้ล่ะเบิ่งแหน่ โอ้ยคือสิบ่ได้แล้วล่ะอือบ่ได้ปล่อยมันซะนี่ แต่ว่าแข็งอยู่ แต่ว่ามันเปิดไปมันอาจสิเน่าปล่อยมันไปเนาะ สภาพป่าเริ่มแห้งอีกแล้วจ้ะพี่น้องยังแห้งเลยเบิ่งแหน่ นี่แหละ สภาพป่ายังแห้งอีกแล้ว อืมอุ้ยอันนี้ตุมุติมิอยู่นี่งามอยู่ จ้ะ ป่ามันแห้งมันก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะเห็ดก็ได้ เห็ดคือแห้งไวแท้บุปีนี้ อืม นี่ก็หัวแว่งไปจ้ะ <laughs> โดน โดนแมงเจาะ ป่ายังแห้งเลยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ยเบิ่งดอกนี่พี่น้องหนูสิให้เบิ่ง คือสิไปทางเขาแล้วล่ะเบิ่งทรงโอ้ อืม อืมไปทางเขาแล้วปล่อยมันซะอืม อืม อันดอกนี่ก็สิแม่นไปทางเขาอีกแล้วบ่อืมแม่นอยู่นี่นี่ก็ไปละ นี่ อันนี้มันสิได้บ่อ๋ออันนี้ก็ไปทางเขาเจ้าดอกพี่น้อง โอ้ ตั้งแบบนี้ ก็งามดีเดะล่ะ <laughs> อืม เห็นดิน เห็นอันนี้มอดมันสวดพูนพูนขึ้นกะ อืมงามอยู่พี่น้อง ดอกนี้ก็ได้ เห็ดน้ำหมากหลายหลาย หลายอีหลีเห็ดน้ำหมาก โอ้ยแห้งเหี่ยวดอกน้อยคักดอกนี่ อืมดอกนี้ยังงามเลยจ้ะพี่น้อง อืม โอ้ย นี่ แต่ว่าเบิ่งสภาพสิได้แต่ขาแต่ดอกบ่ได้ ก็เฮาเลิกบ่ได้ ร้องเพลงไป เบิ่งมันเฒ่าทิ้งกันจั่งซี้แล้วนี่มาบ่ทันมัน เบิ่งดอกนี่พี่น้องโอ้ยมาเกิดอยู่กลางหนทาง โอ้ย ขามันสิได้บ่เบิ่งนะ โอ้โห อุ๊บ อือหือ ดอกอาจสิบ่ได้แต่สิได้เอาขามันจ้ะเอาขาไปทอด ทอดกรอบเนาะ ดอกมันบ่ได้ก็ซ้ำเอาขามันก็พออืม อืมแม่ โอ้ยดอกใหญ่ใหญ่กว่ามือข่อยอีกพี่น้อง อืม เอาขามัน อันนี้สิแม่นเห็ดเผิ้งเกาลัด เออ แม่นอยู่จ้ะ ดอกมันบ่ได้แล้วล่ะ ดอกมันสิเฒ่าแล้ว สิเอาแต่ขามันจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง เผิ้งเกาลัด อืม ได้ขามัน เพราะมันแซ่บคือกันเนาะเห็ดเผิ้งเกาลัด ดอกนี่น้อย โอ้ยจ่อย เอ้า ไข่หวานมาเกิดหยังอยู่นี่ ดอกทอตะปุอยู่ เห็ดแอะแปะอยู่เบิ่งนี่ อันที่มันดอกน้อยแท้น่ะ เผิ้ง เผิ้งเกาลัดจ้ะ บ่ค่อยงาม สภาพดอกนี่ เอ้า อันนี้เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งชนิดนี้ เดี๋ยวเด้อ คือสภาพแบบนี้เนาะ นอนคอหักคออ่อนอยู่เนาะ ได้อยู่ อู้ ดอกงามอยู่เด้อนี่ คือว่า สุดปัง ดอกงามอยู่นี่ อืม เฒ่าคักพี่น้อง เอ้ย เฒ่าคักเฒ่าแน่ บ่เอามันดอก ป๊าด เบิ่งสองดอกนี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งนะ บานคักบานแน่ เอาขามันล่ะจ้ะ ถ้ามันดอกมันบ่ได้ก็เอาขามัน แต่ขามันได้อยู่นี่ อืม ขา โอ้ อันนี้ขาบ่ได้ดอก อืม ปล่อยมันไปซะ อืม อันนี้ขาได้อยู่ อืม เอ้า บ่ได้อีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ปล่อยมันซะ ปล่อยมันเป็นเสื้อ เห็ดอันน้ำหมากหลายหลายจะมันหลายคักเห็ดน้ำหมากปีนี้ อืม มันดอกมันตัว มาเบิ่งดอกนี่พี่น้อง โอ้ย อลังการ มันถูกแดดหลายจนมันเป็นแห้งไปจั่งซี้นะจ๊ะ ว่ามันแห้งแล้วมันล่ะ นะ โอ้โห อืม เอามันบ่ได้ดอก มันแห้งแล้ว อืม มันแห้งเห็นบ่ คำเบิ่งก็รู้เลย ปล่อยมันเป็นเสื้อไปซะ เอ้ย อลังการ แห้งถิ่มถูกแดด เฮาก็บ่ โอ้ อันนี้ก็คือกันพี่น้อง แต่อันนี้ โอ้โห สิได้อยู่นี่ โอ้ย มันถูกแดดหลายเบิ่งแน่ โอ้ my god อืม โอ้ปฏิโท <laughs> โอ้ยพี่น้อง เบิ่งเด้อ อันนี้ก็ใหญ่ เดี๋ยวสิเบิ่งขามัน มันสิได้ขา มันถูกแดดหลายมันแห้งนะจ๊ะ มันถูกแดดหลายมันแห้ง มันแห้งถิ่มไปเลยแหละ อืม มันฟังเสียงแห้งคัก อือฮึ อืม ขางามงาม อืม ดอกนี้ยังแต่หักเลยจ้ะ ขาวงาม หน่อยหนึ่ง มันอยู่ไอ้ ผลมอดจ้ะนี่เบิ่งนี่นี่ อืมตาหักตาหัก เฮ็ด สามสองดอก เรื่องดอก แม่นบ่ละวะอันนี้ก็ได้เออแม่นอยู่จ้ะ สาม สามพ่อแม่ลูกบ่ เบิ่งดอกนี่พี่น้อง มันอยู่ทางรถไถจ้ะร้อยรถไถ แต่ว่ามัน สภาพมันเอาบ่ได้เราปล่อยมันซะ เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะพี่น้อง อือฮึ โอ้ เบิ่งเนี่ย ดอกตุ้มบุติมิ มันมันคือมาขึ้นจังซี่บุเห็ดผึ้งเกาลัดนี่ นี่ นี่โอ้ยตาหัก อุปุอุปิมันจะขึ้นในทางรถไถไหม เบิ่งดอกนี่จ้ะคือยังเป็นเห็ดแฝดนี่เออแม่นอยู่อืม หนึ่งดอกสองดอกสามดอกเห็ดแฝดเกาลัดแฝด เกาลัดเกาลัด เกาลัดมันเกิดอยู่กลางทาง นี่ ดอกนี้คือสิอืมไปแล้วเหี่ยวแล้วโอ้ หนังไก่จ้ะพี่น้อง อันใดมันหน่อยก็เอาไว้ก่อน ปลูกมันไว้ มาเก็บเอามือหลัง อืม อันนี้มันได้อยู่นี่ ดอกกำลังแสบเลยแหละซ้ำ เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ อืม อืม อันนี้มันเฒ่าแล้ว อืม ปล่อยมัน เอามาครึ่งหาใหม่นะวันนี้ อืม ดอกกำลังงามเลยจ้ะซ้ำนี่ เห็ดหนังไก่กับมันพอได้จ้ะพี่น้อง อืม อืม ดอกนี่เด้อ โอ้โอ้โอ้ เฒ่าแล้วมั้งนี่ เออได้อยู่ อู้ขา อืม เห็ดหนังไก่ขางามงาม ส่วนส่วนหน่อยมันสิเน่าเห็ดหนังไก่ อือฮึ เห็ดเผิ่งก็โอเคอยู่พี่น้อง อืม โอ้ยงามเห็ดเผิ่งงาม อืมเห็ดหนังไก่ตัดขาก่อนจ้ะ ว่าสิกลับบ้านเอา อืมแบบนี้ได้แต่ดอกมันจ้ะอันนี้ ไอ ตัวบ่วงตัวด้วงกิน อืมเห็ดเผิ่งเกาลัดจ้ะอืมดอกงามงาม เห็ดผึ้งเกาลัด ดอกโอ้ยยังงามเลยนี่ โอ้ยขาวจั๊วะเลยมันอยู่มอดสูงบ่นี่ มอดสูงมันเลยงามเบิ่งเนี่ย ขาวจั๊วะเลยจ้ะ ได้เห็ดเต็มตาแล้วจ้ะพี่น้องสิกลับบ้านนั่นล่ะเบิ่งส่ง อุ้ยอันป้านี่ตัวทากก็หลายหลายดอกจ้ะ จับถือโอ้ย ขนคิงลุกอยู่เรื่อย ป๊าดพี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ย อาดโถโถโถ เบิ่งเด้อ ดอกตูมมันนี่จ้ะ ดอกหน่อยมันอยู่นี่ มึงอันนี้มันเฒ่าแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ อืออาซามันเฒ่า <laughs> พุ่นอีกดอกหนึง ตั้งเทเลออยู่ เอาแบบเฮามาช้านะจ้า มันก็เลยเฒ่า อืม มันก็เลยเฒ่า ปล่อยมัน อืม เอาแต่ขา อู้ย โปงขา ขายังใหญ่เลย อืม เห็ดเผิ้งยักษ์อีกแล้ว โอ้ ขาได้ โอ้ พี่น้องเอ้ย เอาแต่ขาได้แต่ขาล่ะ ส่วนดอกมันเฒ่าแล้วเฮามาสายไป อืม เจอกัน โอ้โห ขาอีพ่อ ขาเบิ่งแหน่ อืม เจอกันเมื่อสาย อืม ได้ดอกเก้าดอก ได้ขาเก้าขาจ้ะ ตั้งตุ๊กปุกอยู่ สิย่างผ่านกะ เห็นกะแวะมาเอา ดอกงามอยู่นี่